ครับ กับเรียนพี่น้องประชาชนที่รักเคารพทุกท่านท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เป็นการแถลงข่าวประจำสัปดาห์ของทีมโฆษกพรรคเพื่อไทย ประจำวันจันทร์ที่ 1 มิถุนายน 2563 นะครับนี่ขึ้นเดือนใหม่ครับวันนี้มิถุนายนวันแรกวันที่ 1 นะครับแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราขออนุญาตตั้งข้อสังเกต ทั้งในมิติของเศรษฐกิจสังคมการเมืองรวมถึงวันนี้มีการปลดบล็อกนะครับอีกหลายมาตรการตามมา แต่ผมขออนุญาตตั้งข้อสังเกตประเด็นที่ถือว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนั้นให้ความสนใจแล้วก็ติดตามการถ่ายทอดสด การอภิปรายพรก.กู้เงิน3ฉบับ ซึ่งผมขออนุญาตกราบเรียนเป็นภาพรวมของการอภิปรายนะครับ ต้องขออนุญาตกราบเรียนว่าพี่น้องประชาชนที่ติดตามการอภิปราย ก็สัมผัสและเห็นได้ชัดนะครับว่าการทำหน้าที่ตัวแทนของพี่น้องประชาชนการทำหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมฝ่ายค้านนั้นต้องถือว่า ทำหน้าที่ได้อย่างดีนะครับ แล้วก็เสียสละทุ่มเททั้งก่อนการอภิปรายขณะอภิปรายและหลังการอภิปรายก็มีภารกิจหน้าที่ที่ต้องดำเนินการต่อ หลายท่านอาจจะบอกนะครับว่าภาพรวมการอภิปรายเที่ยวนี้ดูเรียบร้อยดีแต่ผมมีข้อสังเกตนะครับว่าส่วนหนึ่งที่เรียบร้อยเนี่ย ก็เพราะว่า รัฐบาลไม่มีรายละเอียด ของพรก.กู้เงินทั้ง3ฉบับนี้ ให้ข้าราชการประจำมาช่วยแล้ว ให้สภาพัฒน์แบงก์ชาติ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาก็ยังไม่สามารถลงรายละเอียดได้เพราะไม่มีรายละเอียดตั้งแต่ต้น ดังนั้นก็ลามไปถึงการทำหน้าที่สสของฝ่ายรัฐบาลหรือพรรคร่วมรัฐบาล แม้ใจจะอยากช่วยครับแต่ลุกขึ้นมาช่วยไม่ได้เพราะว่ามีข้อจำกัดเพราะขาดรายละเอียดนั่นเอง เอาละครับภาพรวมของการประเมินก็ต้องเรียนว่า พรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมฝ่ายค้าน ทำหน้าที่ได้อย่างดี แต่ต่อจากนี้ครับ ต้องจับตาว่ารัฐบาลจะฟื้นฟู จะเยียวยาเศรษฐกิจ ในขณะที่การคาดการณ์บอกว่า GDP ของไทยในปีนี้มีโอกาสจะติดลบ 6-9% ผมเข้าใจว่า 6-9% เนี่ยเป็นตัวเลขที่เกรงใจแล้วนะ รัฐบาลจะฟื้นฟูเยียวยาแก้ไขรับมืออย่างไรต่อตัวเลขคนตกงานที่อาจจะพุ่งสูงถึง10ล้านคน บางคนบอกว่า บางหน่วยงานบอกว่าไม่ถึง10ล้านคน ตัวเลขที่ไม่ถึงนี่คือ 8-9 ล้านคนก็อนุมานว่า มีโอกาสจะไปแตะถึง10ล้านคน คำถามคือ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมจะรับมืออย่างไร ต้องไม่ลืมนะครับท่านประกาศตัวปราบดาภิเษกตัวเองขึ้นเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดนี้ แต่พูดไปพูดมานะ อาจจะกลอนพาไปหรือมันอยู่ในใจจริงๆกลับสารภาพครับถ้าเป็นนักมวยเรียกว่าคายฟันยาง บอกว่าไม่เก่งเรื่องเศรษฐกิจ อ้าวท่านไม่เก่งแล้วมาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจรัฐบาลได้ยังไง ยังไม่พอครับนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ เป็นลูกพี่ใหญ่ของสี่กุมารเนี่ยนะครับ ซึ่งจะต้องมีบทบาทหน้าที่ในการบริหารจัดการฟื้นฟูเยียวยาแก้ไขเศรษฐกิจกลับบอกว่า เบื่อเต็มทนแล้ว อยากหาคนรุ่นใหม่คนใหม่ๆมาทำงานแทน นี่นะฮะหัวหน้าทีมสารภาพไม่เก่ง รองนายกด้านเศรษฐกิจบอกว่าเบื่อเต็มทนอยากหาคนมาทำงานแทน แล้วประชาชนจะไปเหลือความเชื่อมั่นอะไร ในตัวรัฐบาลได้ครับ จึงตั้งข้อสังเกตนะครับ ภาพรวมการอภิปรายเที่ยวนี้ให้เราทำให้เราได้เห็นว่า หนี้เงินกู้นี่ ภาระคนทั้งชาติ รัฐบาลเนี่ยผิดพลาดเศรษฐกิจ แต่ว่าโยนโควิดรับบาป ในบริบทที่พยายามสื่อสารก็จะกราบเรียนนะครับว่า ก่อนหน้านี้ก็บอกว่า คนไทยห้ามทำหลายสิ่งหลายอย่าง ทำมาค้าขายไม่ได้ออกมาตรการล็อกดาวน์ทำคนเดือดร้อนไม่ใช่จู่ๆชาวบ้านประชาชนเดือดร้อนเองนะฮะ เพราะรัฐบาลออกมาตรการที่ผิดพลาดและก็โยนโควิดเป็นแพะรับบาป และก็มีความพยายามนะครับ ไม่สามารถออกแบบความหวัง ไม่สามารถทำได้ก็เลยออกแบบความหวาดกลัว ในเชิงข่มขู่ประชาชนเช่นการ์ดอย่าตก เช่นเดี๋ยวจะมีระบาดรอบสอง จะติดหนักเสียชีวิตหนักจนไม่สามารถรับมือได้ นี่ไงฮะ ไม่สามารถออกแบบความหวังได้ก็เลยออกแบบความหวาดกลัวให้กับประชาชน แต่ว่า กรรมเป็นเครื่องชี้วัดเจตนา เสร็จศึกอภิปรายพรก.กู้เงิน3ฉบับแล้ว หมดเวลาที่พลเอกประยุทธ์จะติ๊บชึ่งลอยตัวเหนือปัญหาครับท่านต้องส่งคำตอบ ว่าท่านจะตัดสินใจ เส้นทางและแนวทางแก้ปัญหาของท่านอย่างไร ถ้าท่านยึดเอาประโยชน์ของตัวพลเอกประยุทธ์เป็นหลัก ท่านก็ไม่ต้องทำอะไรใหม่ครับทำแบบเดิมคือลอยตัวเหนือปัญหาไปเรื่อยๆพรรคพลังประชารัฐจะแตกเป็นสิ่งเสี่ยงแบ่งเป็น3ก๊ก4เหล่า ท่านก็ไม่ต้องไปสนใจเข้าไปแก้ปัญหานี่คือยึดเอาประโยชน์ของพลเอกประยุทธ์เป็นตัวตั้ง คือลอยตัวเหนือปัญหา แนวทางที่สอง ถ้าพลเอกประยุทธ์ตัดสินใจแบบยึดเอาประโยชน์ของพรรคพลังประชารัฐ โดยเอาประโยชน์ของพรรคร่วมรัฐบาลเป็นหลัก ท่านก็ต้องปรับครม.เพราะการปรับคณะรัฐมนตรี ท่านก็ผัดผ่อนซื้อเวลามาเรื่อยจนวันนี้ ถ้าไม่ปรับเนี่ยท่านไปต่อยากแหละในมิติของพรรคพลังประชารัฐและพรรคร่วมรัฐบาล แนวทางที่3ถ้าท่านยึดเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ ก็ท่านสารภาพแล้วนี่ครับว่า ท่านไม่เก่ง ทีมงานของท่านคุณสมคิดก็บอกว่าเบื่อเต็มทนอยากหาคนมาทำงานแทนดังนั้นท่านต้องลาออกครับ เพราะปัญหาอันเกิดจากวิกฤตโควิดที่ส่งผลกระทบเป็นวิกฤตเศรษฐกิจสังคมการเมืองวันนี้ เอาว่าเราได้คนที่มีประสิทธิภาพทำงานเต็มศักยภาพไม่เบื่อ ยังแก้ยากเลยครับ ดังนั้นเวลาของพวกท่านน่าจะหมดแล้วนะครับถ้าท่านสารภาพว่า ไม่เก่ง ไม่มีความพร้อมเบื่อเต็มทนท่านต้องลาออกครับเพื่อเปิดโอกาส ให้คนที่มีความเหมาะสมเข้ามาทำหน้าที่แทน ดังนั้น แทนที่ท่านจะวุ่นวายกับการแก้ปัญหาของตัวเอง ว่าจะเอาประโยชน์ของพลเอกประยุทธ์เป็นตัวตั้ง เอาประโยชน์ของพรรคพลังประชารัฐเอาประโยชน์ของพรรคร่วมเป็นตัวตั้ง ท่านควรจะไปแสวงหาแนวทางว่า ท่านจะฟื้นฟูเยียวยาเศรษฐกิจอย่างไร ท่านจะเปิดประเทศอย่างไรให้ปลอดภัย เชื้อโควิดมันไม่ได้หายไปไหนครับมันอยู่รอบๆตัวเรา แต่สิ่งที่เรามีวันนี้คือวัคซีนแห่งการตระหนักรู้วัคซีนแห่งความตื่นรู้ทางสังคม คนไทยรู้ว่าต้องสวมหน้ากากอนามัย ต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ต้อง social distancing รักษาระยะห่างทางสังคมเรารู้หมดครับ ดังนั้นรัฐบาลต้องทำหน้าที่ในการแสวงหาทางออกว่าเราจะเปิดประเทศอย่างไรให้เปิดอย่างปลอดภัย เพื่อให้เศรษฐกิจนั้นได้รับการฟื้นฟู ประชาชนผู้ได้รับผลกระทบต้องได้รับการเยียวยา วันนี้ ทุกภาคส่วน เห็นตรงกันครับว่า จำนวนคนติดโควิดมันไม่ได้มากมายครับ แต่คนอดตายเนี่ย จะมีมากกว่าคนติดโควิด ดังนั้นวันนี้ภาพรวมการอภิปรายทำให้เราได้เห็นว่าหนี้เงินกู้ภาระคนทั้งชาติ รัฐบาลผิดพลาดเศรษฐกิจ แต่โยนโควิดรับบาป ที่สุดเวลาของรัฐบาลเหลือน้อยแล้วครับต้องตัดสินใจโดยยึดเอาประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญครับ ผมขอกราบเรียนเชิญท่านรองโฆษกชุมสายศรียาภัยนะครับจะมีประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการอภิปราย และก้าวย่างต่อจากนี้ว่าพรรคเพื่อไทยและพรรคฝ่ายค้าน จะดำเนินการต่อยอดอย่างไรหลังเสร็จศึกอภิปรายพรกกู้เงินทั้ง3ฉบับครับกราบเรียนเชิญครับ
ครับผมขอบพระคุณท่านโฆษกครับ ท่านอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด ผมมีประเด็น สำคัญเรื่องเดียวนะครับก็คือยังอยู่ที่ การอภิปรายนะครับพรก.เงินกู้ 3ฉบับ จริงๆจะว่าไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ฉบับเดียวนะครับเป็นเรื่องการใช้เงินทั้ง3ฉบับอะไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับหลังจากที่เราได้ติดตาม การอภิปรายมา ร่วม 4-5 วันที่ผ่านมานะครับก็มีการลุกขึ้นอภิปรายกันหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีกทางฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล นะครับแต่ประเด็นสำคัญที่สุด <coughs> ในวันนี้ที่ผมจะแถลงนะครับ ก็คือ ประเด็น <coughs> ขอโทษนะครับประเด็นเรื่องที่มีสสจากซีกพรรคร่วมรัฐบาล นะครับก็คือพรรคภูมิใจไทย และพรรคประชาธิปัตย์กลุ่มหนึ่ง นะครับ ออกมาเสนอว่าให้มีการตั้ง กรรมาธิการวิสามัญ ศึกษาและก็ติดตามตรวจสอบการใช้เงิน ของ3พรก.เนี่ยนะครับ ต้องขอชื่นชมและขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับกับสสพรรคร่วมรัฐบาล2พรรคนี้นะครับ ที่ออกมาแสดงท่าทีดังกล่าว เพราะต้องถือว่าเป็นความกล้าหาญครับ ที่ท่านได้ออกมาแสดงนะครับ ในฐานะที่ท่านเป็นสมาชิกสภา เพราะการใช้เงินนะครับ การกู้เงินครั้งนี้เนี่ยครับ ทั้ง3พรก.เนี่ยเป็นเรื่องที่สูงที่สุดในประวัติการเลย นะครับของการเมืองไทย นะครับทีนี้ เป็นหน้าที่ของรัฐสภาเป็นหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภาที่ต้องมีการตรวจสอบการใช้เงินมีการพิจารณาว่าเงินที่จะใช้เนี่ย ใช้ไปในเรื่องอะไร รายละเอียดแค่ไหนอย่างไรวิธีการคืนเงินอย่างไรนะครับเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมอย่างยิ่งครับต้องขอขอบพระคุณเพราะว่าท่านได้มีความกล้าหาญ นะครับเป็นเรื่องที่ควรทำเพื่อประโยชน์ประเทศชาติประชาชนนะครับ ประเด็นต่อมาก็คือว่า อยากจะตั้งคำถามดังๆไปยัง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับในฐานะนายกรัฐมนตรีที่เคยมีความเห็นก่อนหน้านี้ว่า ไม่ สมควรให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อตรวจสอบการใช้เงินเพราะว่า เรามีองค์กรอิสระเช่นว่าสตง.นะครับหรือปปช.อยู่แล้วในการตรวจสอบ ผมก็ต้องถามว่า ในอดีตที่ผ่านมานั้นองค์กรอิสระดังกล่าวเนี่ยนะครับ เรามีความ มันมีความน่าเชื่อถือแค่ไหนเพียงใด นะครับ เพราะล่าสุดที่เห็นเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งปปช.ที่มีคำวินิจฉัยเรื่องเกี่ยวกับคดีนาฬิกาหรูของพลเอกประยุทธ์ของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะครับ ที่บอกว่าเป็นการยืมเงินเพื่อนและ ไม่มีความผิด นะครับก็ยังมีข้อกังขาอยู่ในสังคมว่าจริงๆแล้วนาฬิกามีตั้งหลายเรือน ไม่ใช่เพียงเรือนเดียว นะครับแล้วยืมเพื่อนทุกเรือนหรือไง นะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สวนทางกับความรู้สึกของสังคมอย่างยิ่งนะครับทำให้เห็นว่า องค์กรอิสระภายใต้การนำของรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยนะครับมีความน่าเชื่อถือแค่ไหนเพียงใดซึ่งเป็นเรื่อง ที่สังคมกังขามาตลอดครับ นะครับ ก็นำมาสู่การตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาเพื่อตรวจสอบการใช้เงินของรัฐบาล ผมตั้ง ข้อสังเกตว่า ถ้ารัฐบาลนะครับของพลเอกประยุทธ์เนี่ยครับ มีความจริงใจนะครับหรือมีความบริสุทธิ์ใจจริงๆนะครับ ในการใช้เงิน ตามพรก.3 ฉบับเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรก.เงินกู้1 ล้านล้านเนี่ยนะครับซึ่งส่งผลกระทบ ต่อฐานะการเงินการคลังของประเทศอย่างใหญ่หลวงนะครับ แม้จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการ เอามาใช้เยียวยาฟื้นฟูวิกฤตแต่ว่าการตรวจสอบการใช้เงินเป็นเรื่องสำคัญยืนยันนะครับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้ขวาง นะไม่ได้ต้องการกีดกันไม่ให้เงินถึงมือพี่น้องประชาชนแต่ว่าเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องเฝ้าระวังตรวจสอบเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มี ประเด็นที่ เกิดการทุจริต นะมีประเด็นน่าเคลือบแคลงสงสัยในรัฐบาลเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวิกฤตโควิดเนี่ยเรายังเห็นว่ามีการทุจริต นะที่เป็นข่าวอยู่เช่นว่าการกักตุนหน้ากาก เรื่องการเกี่ยวกับการหักค่าหัวคิวควอรันทีนอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้น ก็เลยนำมาสู่คำถามว่า ถ้ารัฐบาลมีความจริงใจนะครับ ต้องยอมให้ตั้ง กรรมาธิการวิสามัญเพื่อตรวจสอบการใช้เงินนะครับแม้จะเป็นเรื่องของสภานะนายกอาจจะโบยไปว่าเป็นเรื่องของสภาแต่ต้องถามว่า ผู้ที่อยู่ในสภานะคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งอยู่ในพรรคแกนนำของรัฐบาลนั่นเองนะครับถ้าได้ฟัง แนวทางหรือนโยบายคือถ้าผู้นำรัฐบาลไฟเขียว มันก็เป็นเรื่องง่ายนะครับก็ขอขอบพระคุณทางพรรคร่วมที่ได้เห็นความสำคัญตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับมีท่านใดมีคำถามไหมครับ ไม่มีนะครับก็ครบถ้วนครับวันนี้ครับขอบคุณทุกท่านครับผมขอบพระคุณครับ